สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยจากจะมาจับไพ่นะคะ เช็ค ให้ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึก ของอีกคนหนึ่งนะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณณขณะนี้ค่ะ Deception นะคะ ความรู้สึกที่บอก Healing Family Issue It is is it safe for you to love นะคะ <coughs> ให้นะคะกำลังจะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้ที่อาจารย์หน่อยเห็นนะคะ สัมผัสได้ก็คือว่า คุณกับเขาเนี่ยแสดงออกไม่ตรงกับใจเลยนะคะ ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่แสดงออกตรงกันข้ามค่ะ คือพยายามไม่ รัก ไม่สนใจไม่แสดงออกไม่ทักหาไม่โทรหาก่อน ค่อนข้างที่จะอีโก้และ toxic พอสมควรเลยสำหรับทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของครอบครัว ต่างคนอาจจะเป็น มีครอบครัวหรืออาจจะเคยร่วมชีวิตกันมาในระดับหนึ่งนะคะ ก็ อาจจะแยกย้ายกันไป มีชีวิตของตัวเอง แล้วก็มี เรื่องที่ต้องมาเคลียร์กันบ้าง มาเจอกันบ้างนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ทั้งสองฝ่ายน่าจะมีคนของตัวเองอยู่ ต่างคนต่างมีคนของตัวเองอยู่นะคะ ก็ต้องไปเคลียร์ในปัญหาเดิม หรือว่าปัญหาครอบครัวหลักของคุณก็คือ พ่อแม่พี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือการเงินทำให้คุณต้องเคลียร์นั่นเองนะคะ It is safe for you to love นะคะไพ่บอกว่าให้คุณถามตัวเองค่ะ ย้ำเตือนถามตัวเองก่อนว่า คนคนนี้ใช่คนที่คุณรัก แล้วก็มุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่กับเขาจริงๆหรือเปล่า เขาเซฟพอไหมที่จะ รักษาชีวิตคุณ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยได้รับการดูแลกับจากเขาหรือเปล่าในการที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พลังงานไพ่อยากจะบอกในเบื้องต้นนะ ค่ะ เรามาดูก่อนค่ะว่าความรู้สึกในสถานะปัจจุบันของคุณนี้เป็นยังไง นอกจากพลังงานที่ไพ่ได้บอกไปนะคะ ขอพลังงานไพ่บอกไปนะคะ ไพ่อาจารย์หน่อยอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน ไม่สามารถนำไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ อาจารย์บอกก่อน นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ พูดคุย ต้องการความชัดเจน คุณน่าจะพูดในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากได้ ความรู้สึกที่คุณอยากจะบอกเขาไปบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นว่าคุณอยากเจอเขา คุณเรียกร้องความต้องการต่างๆจากเขาในเรื่องของเวลา ความสนใจแล้วก็ความชัดเจนจริงจังนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ แล้ว แล้วสถานการณ์ตอนนี้ยังมีอะไรอีกนะคะ นะคะ จริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ มีสถานะเป็นรักต่างวัยต่างสถานะต่างความรู้สึกนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่า คุณอายุมากกว่าเขานะคะ ค่อนข้างมาก แล้วก็สถานะที่แตกต่างกัน คือคุณน่าจะเป็นคนที่มีอะไรเขาเรียกลักษณะอาชีพที่ดีกว่าเขานั่นเองนะคะ ส่วนเขาก็จะเป็นอะไรที่ common common ธรรมดา plain ๆนะคะ แล้วก็ตัวของคุณนี่ค่อนข้างที่จะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากนะคะ มีความ power มีความเก่งเก่ง แล้วก็มีความคิด หุนหันพลันแล่นนะคะ อารมณ์ร้อนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของคุณตอนนี้คืออยู่ใกล้กันมีความสัมพันธ์ผูกพันแบบลึกซึ้งนะคะ ในสำหรับบางคู่บางคนนะ แต่ก็ยังมองเห็นอนาคตไม่ได้นะคะ ยังรู้สึกว่ายังยังไปต่อกันไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่นะคะ เรามาดูค่ะว่าสำหรับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในวันนี้เนี่ย คนคนนั้นเขาคิดกับคุณยังไง เขาคิดอย่างไรกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อ่ะ ไพ่นี้เกิดขึ้นนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะดูเรื่องเป็นรักซ้อนนะคะ แต่พลังงานไพ่มันขึ้นมาเป็นรักซ้อนจริงๆนะคะ คือเขาเนี่ยนะคะ มีความคิด มองตัวคุณด้วยค่ะ มันเป็นความรักซ้อนมือที่สอง มือที่สาม มือที่สี่เลยนะคะ คือเขามองว่าตัวคุณเนี่ยก็น่าจะมีคนอื่น ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขามองว่าคุณน่าจะมีคนอื่น ไม่ใช่ว่าเขามีคนอื่นด้วยนะคะ อันนี้เท่าที่มองอาจารย์หน่อยมองพลังงานว่าเขามองว่าคุณเองเนี่ยก็น่าจะเป็นมองเขาเป็น choice มองเขาเป็นทางเลือกด้วย นะคะ เขารู้สึกว่า เออแบบ คุณเองก็ยังไม่เลือกใคร แล้วคุณก็ยังไม่เลือกเขา เขามองว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะ น่าจะมีคนอื่นที่อยู่ในใจคุณนอกจากเขานะคะ แล้วก็ยังไม่อยากให้เขาไป นะคะ ดูแบบคล้ายๆว่าคุณลักษณะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ไพ่อาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะมีคนแอบคุยแอบคบ แอบซ่อนเร้นอยู่ แต่นี่คืออาจารย์หน่อยถามไปว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเขาจะทำยังไงนะคะ กับ การแสดงออกแบบนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาจะทำยังไงต่อไป เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องการความชัดเจนมากนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างคุณพยายามเร่งรัดเขานะคะ เขาจะทำยังไงนะคะ คือเขาก็จะนิ่งเฉยนะคะ แล้วก็รอเวลาค่ะ คนคนนี้จะไม่เร่งรัดในการทำอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเขาจะมีความผูกพัน มีการแสดงออกในเชิงที่ดีมากขึ้นกับคุณนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการตอบข้อความเร็ว ส่งข้อความมาก่อนบ้างนะคะ หรือว่าให้ความสนใจกับคุณมากขึ้น จะไม่ทำเหมือนเดิมๆที่เคยทำมาก็คือ ดองแชทตอบช้า หรือว่าไม่ค่อยสนใจ เพราะตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าคุณเนี่ยมีคนอื่น เข้ามาในความสัมพันธ์มากนอกจากเขาคุณไม่ได้เอ่อเห็นเขาเขาไม่ได้เห็นคุณเป็นของตายเหมือนกับที่ ที่เคยเป็นนะคะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมี energy นะคะมีพลังงานมีความครบพร้อมมีความสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยมีทางเลือกมีทางออกอยู่แล้วนะคะ แล้วอาจารย์หน่อยขอถามเลยค่ะว่าเขากับคุณเนี่ยสามารถที่จะ ได้ร่วมชีวิตกันไหมนะคะความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะคะ ไพ่นี้เห็นไหมคะคือคุณกับเขาเนี่ย เคยมีกรรมสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ภพชาติเก่านะคะเคยสัญญาสาบานการมีการอธิษฐานจิตแม้กระทั่งในภพชาตินี้นะคะอาจารย์หน่อยเชื่อว่ามีพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สะท้อนเข้ามาในไพ่ใบนี้นะคะคุณน่าจะเคยอธิษฐานจิตนะคะหรือว่าทำบุญ แผ่เมตตาไปถึงเขาค่อนข้างมากนะคะเลยทำให้คุณยังคงผูกพันอยู่กับเขาตลอดเวลาคุณทั้งสองคนมีความผูกพันตั้งแต่ข้ามภพข้ามชาติกันมานะคะ มีความสลับกันระหว่างหญิงและชายก็หมายความว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกละเมียดละไมมากกว่าคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีความเป็นผู้นำมากกว่าเป็นคนชัดเจนมากกว่าเป็นคนที่สามารถปกป้องคุ้มครองเขาได้มากกว่าอยู่ในสถานะที่ดีกว่าแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนหวานอ่อนน้อมคิดมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยพูดจะเป็นลักษณะแบบนั้นคุณกับเขานะคะมีความกรรมสัมพันธ์นะคะมีสิทธิ์ที่ได้ร่วมชีวิตแล้วก็ตัดกันไม่ขาด แน่นอนนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับพลังงานไพ่ ในคลิปวันนี้ของอาจารย์หน่อยนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดหัวใจนะคะแล้วก็กดติดตามอาจารย์หน่อยแล้วก็กดแชร์หรือก็รีโพสต์ไว้นะคะสำหรับชาว TikTok นะคะแล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามคลิปอื่นๆถัดไปในวันถัดๆไปนะคะ ถ้าวันนี้เป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะก็ คอมเมนต์ไว้น้อมรับคำทำนายนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ